ทำการอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูลเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ถือว่าเป็นคนดีนะครับคนที่มีบุญนะที่จะได้บวชครับเป็นประเพณีของชายไทย ที่ มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็จะได้บวชเพื่อเป็นการทดแทนพระคุณผู้
ค่ะ
ปู่ย่าตายาย บิดามารดานะครับวันนี้ ทางคุณพ่อเขียวคุณแม่สวัสดิ์แก้วไพร พร้อมกับ คุณลำไย ลำไยไพรสุข คุณทวีปพร้อมกับคุณมงคลเอี่ยมนิ่มบิดามารดาคุณพ่อของพ่อนาค ชัยภักดิ์จันมณีเรียกว่า
ค่ะหรือพ่อนาคแนทนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นในส่วนของลูกหลานนะคะของชาวบ้านในอีสานนะคะ
ครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะอาจารย์คะเราจะเห็นได้ว่ามีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ
ก็ โอ้โห น่าปลาบปลื้มใจชื่นใจแล้วก็ดีใจแทนเจ้าภาพ
มองไปนี่สุดตาเลยนะคะรู้สึกว่า
ครับประมาณร้อยกว่าโต๊ะ
ร้อยกว่าโต๊ะนี่ประมาณ
ยังไม่พอ
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่นะคะหนึ่งพันได้ไหมคะงานนี้
ครับ โอ้ไม่ถึงพันคนเหรอ
พันกว่าคนได้ไหมคะร้อยกว่าโต๊ะเนี่ยค่ะ
โอ้อาจจะอาจจะได้นะ
เยอะมากๆเลย
ก็เตรียมโต๊ะไว้ให้กับท่านผู้มีเกียรติโดยเฉพาะแขก วี ไอ พี แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาดูแลรักษารักษาความปลอดภัยเตรียมไว้ให้แล้ว พอดีว่าแขกท่านมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จัดให้ไปก่อนเลย
ค่ะ
อาที่มาที่หลังเลยได้ดีนะครับมาใกล้
เดี๋ยวโชว์โชว์ตัวแขกผู้มีเกียรติของโต๊ะ
เวทีเลย
วี ไอ พี ของเรานิดนึงดีไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแขก
อ๋อ
วี ไอ พี ของเรานะคะ โต๊ะตัวกลางเลยค่ะ
อายกมือเลยครับ
ลุกยืนขึ้นนิดนึงค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ไม่ยืนใช่ไหมคะ
ก็เป็นโต๊ะของท่านสจอาจารย์สมรักศรีอุทัยท่านกำนันลำเจียกจำรุนสิริ
อ๋อค่ะ ค่ะ
พร้อมกับคณะมากันหลายท่านทีเดียวนะครับทางเจ้าภาพก็ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะ
ครับก็ได้รับความไว้วางใจแล้วก็ ทางด้านเครื่องเสียงของน้องหมูซาว วันนี้วงดนตรี ของสมศักดิ์ศรีห้า มาสร้างความบันเทิงให้ความสนุกสนานกับงานนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญทางเจ้าภาพนะครับ คือคุณมงคลคุณทวีปเอี่ยมนิ่ม
ค่ะ
พร้อมกับพ่อนาคชัยภักดิ์จันมณีเชิญบนเวทีเลยนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นการต้อนรับนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะรวมถึงพ่อนาคของเราด้านบนเวทีค่ะ
ครับเพื่อเป็น อนุโมทนาบุญในงานอุปสมบทในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ ครับนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ปลื้มปิติ ไม่มีบุญไหนแล้วนะครับที่จะ ทำให้คุณพ่อและคุณแม่ได้มีความปรับปลื้มใจ ในโอกาสที่จะได้เห็นชายพระเหลืองของลูกโดยเฉพาะคุณแม่สวัสดิ์แก้วไพรนั้นมีความประสงค์หรือว่าอยากจะเห็นชายพระเหลืองของลูกหลานโดยเฉพาะน้องแนทหรือว่าพ่อนาคชัยภักดิ์นี้ คุณแม่สวัสดิ์นั้นได้ดูแลมาตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆเลยทีเดียวนะครับก็อยากจะ ขอ เห็นชายพระเหลืองก่อนที่คุณยาย ยังตอนที่มีชีวิตอยู่นี้นะครับ ทางคุณพ่อนาคชัยภักดิ์หรือว่าพ่อนาคแนทนี้ก็ มีความกตัญญูนะก็อยากจะทดแทนพระคุณทางคุณยายแล้วก็คุณตาพร้อมกับญาติพี่น้อง ที่มีความตั้งใจจะ ทำพิธีอุปสมบทกันนะครับในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับโอกาสนี้อยากจะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ มาแสดงความยินดีแล้วก็ เป็นการกล่าวอวยพร ให้พ่อนาคนะครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สมรักษ์ศรีอุทัยนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เขตสามได้ให้เกียรติมา แสดงความรู้สึกแล้วก็ เป็นการ อวยพรให้กับพ่อนาคก่อนที่จะเข้า พิธีอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขอเรียน ท่านกำนันลำเกียรติ จำรูญสิริท่านกำนันตำบลนายาง ท่านผู้ใหญ่เจือนุ่มหมวก ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านนายซาง ท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล นายางท่านณัฐวุฒิ ท่านบัวลอย สุขสบายนะครับ และแขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับ ซึ่งให้เกียรติมาร่วมในพิธีงานอุปสมบทนะครับของ พ่อนาคชัยภักดิ์หรือแนทในค่ำคืนนี้ นะครับก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีนะครับกับทางเจ้าภาพ ซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่อเขียวคุณแม่สวัสดิ์แก้วไพร นะครับคุณแม่ลำไย ไพสุข คุณพ่อมงคลและคุณแม่ทวีป เอี่ยมนิ่มนะครับ ซึ่งวันนี้ ท่านได้จัดงานอุปสมบทนะครับมีผู้มีเกียรติให้เกียรติมาร่วมงานเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับเป็นเสน่ห์ของของชนบทของบ้านเรานะครับ ซึ่ง เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับโดยเฉพาะมีงานมีการอะไรก็จะมาร่วมไม้ร่วมมือนะครับให้การสนับสนุนให้แรงใจกันเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพก็คงจะมีความสุขมากๆนะครับกับความหวังที่ตั้งไว้ ยี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่พ่อนาคแรกเกิดนะครับปู่ย่าความเชื่อมั่นกับเรื่องนี้เป็นอย่างสูงนะครับว่าบุตรชายเนี่ยจะพา ปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษนะไปสู่ สุขไปสู่สวรรค์นะครับตามตามความเชื่อนะครับวันนี้ก็ถือว่าพ่อนาคนะครับท่านได้ ได้ปฏิบัติตนนะครับสมกับที่ญาตินะครับตั้งใจไว้ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าพ่อนาคเนี่ยมีโอกาสที่จะ แสดงความกตัญญูกตเวทีครับต่อพ่อต่อแม่ต่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ครับนอกจากท่านจะมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณตรงนี้นะครับพ่อนาคเองก็ยังมีโอกาสได้ ปฏิบัติตนนะครับ เป็นแบบอย่างให้กับ คนรุ่นหลัง ซึ่งท่านก็ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับจนได้อุปสมบทซึ่งจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยืนยง คู่กับประเทศไทยไปอีกนานเท่านานนะครับตรงนี้ก็ขอฝากกับพ่อนาคว่า หลังจากวันนี้ไปพรุ่งนี้แล้วท่านก็จะเปลี่ยนสมณภาพนะครับเป็นเพศสมณะหรือเป็นสมณะเพศนะครับ เอ่อก็ขอให้ท่านได้ได้ใช้เวลา ซึ่งมีไม่มากนักที่ท่านจะ อยู่ในสภาพบรรพชิ อยู่ในภาพ ของสมณะเพศนะครับก็ขอให้ใช้เวลาที่มีอยู่ เล็กน้อยนะครับหรือเวลาที่จำกัด ได้ ปฏิบัติตนให้อยู่ในพระธรรมวินัยนะครับแล้วก็ศึกษาพระธรรมวินัย โดยเคร่งครัดนะครับเพื่อจะนำเอาความรู้ ที่เราได้ บรรพชาไป นะครับ ให้ให้นำประโยชน์ตรงนั้นกลับมาใช้ ในการประกอบอาชีพหรือการดำเนินชีวิตของเราหลังจากที่เราลาลาสิกขาบทออกมาแล้วนะครับก็ขอฝาก พระนาคนะครับให้ให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ได้ทำดีมาโดยตลอดนะ ก็ขอให้ ให้ท่านจงทำดีคิดดีแล้วก็ปฏิบัติดีต่อไปครับ
ครับขอกราบขอบคุณท่านสจอาจารย์สมรักษ์ศรีอุทัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้ให้เกียรติมา ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ ให้โอวาทกับพ่อนาคชัยภักดิ์จันมณีนะครับ อยากขอรบกวนอีกสัก สองท่านนะครับ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันลำเจียกจำรูญสิริกำนันตำบลนายางได้ให้เกียรติมาแสดงความยินดีแล้วก็ให้โอวาท พ่อนาคชัยภักดิ์จันมณีโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ
เรียนท่านอาจารย์สมรักษ์ศรีอุทัยสจ ของตำบลนายางนะคะเรียนท่านผู้ใหญ่เจือนุ่มหมวด และสอบตทั้งสองท่านนะคะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องนะคะหมู่ที่หนึ่งบ้านนาอีซางนะคะในวันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ได้รับเกียรตินะคะจากทางเจ้าภาพนะคะให้มาร่วมงานอุปสมบทของพ่อนาคในวันนี้นะคะ ซึ่งก็รู้สึกยินดีก็ขอแสดงความยินดีกับทางเจ้าภาพนะคะที่มีโอกาสได้บวชลูกชายนะคะซึ่งความหวังของพ่อแม่ทุกคนนะคะมีลูกชายนะคะก็อยากเห็นชายผ้าเหลืองนะคะมีลูกผู้หญิงนะคะก็อยากให้ลูกผู้หญิงมีครอบครัวที่อบอุ่นและเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะซึ่งในวันนี้นะคะพ่อนาคก็เป็นแบบอย่างของเยาวชนที่ดีนะคะซึ่งพ่อนาคท่านก็กำลังศึกษาอยู่แต่ท่านก็เมื่อถึงเวลาที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะท่านก็มาอุปสมบทนะคะในวันนี้นะคะซึ่งในวันนี้นะคะพวกเราทุกคน ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้พ่อนาคก็จะได้เป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะที่จะ รักษาศีลนะคะบำเพ็ญบุญนะคะตามที่ท่านตั้งใจไว้นะคะในโอกาสนี้นะคะก็ขอ บุญกุศลนะคะที่ พวกเราทุกคนนะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะคะขอให้บุญกุศลที่เราตั้งจิตที่จะมาร่วมกันทำมีผลกลับไปตอบสนองกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอขอบคุณท่านกำนันลำเจียกจำรูญสิริเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้เกียรติมา ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ให้โอวาทกับพ่อนาคชัยภักดิ์จันมณีนะครับ ขออีกสักท่านนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เจือนุ่มหมวก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านในซางของเรานะครับ วันนี้ ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงาน อุปสมบท พ่อนาคชัยภักดิ์จันมณี แล้วก็มาช่วยงานกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ มาช่วยปรับพื้นที่ทางด้านบนเวทีนะเตรียมเตรียมสถานที่ตรงนี้นำรถไถรถอะไรมา ก็ถือว่าเป็น ที่พึ่งของพี่น้องชาวบ้านนายซางอย่างดีนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ขอบคุณทางท่านอาจารย์สาธิตนะครับ และแขกทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องกราบเรียนท่านสจสมรักศรีอุทัยนะครับท่านกำนันลำเจีย และแขกทุกท่านนะครับที่มาในงานนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็มากันเยอะนะครับมากันเยอะก็ดีใจกับทางเจ้าภาพนะครับ ก่อนอื่นนะครับเป็นความประสงค์ของ ทางเจ้าภาพซึ่งได้ อยากให้ผมนั้นได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับในเรื่องของการจัดงานนะครับการจัดงานครั้งนี้เพราะเจ้าภาพนั้นก็ได้ตั้งใจมา ประมาณยี่สิบปีนะครับที่จะมีงานนี้ได้นะครับก็อยากว่าอยากจะให้งานนี้ได้ราบรื่นนะครับ สมความตั้งใจนะครับในวันนี้นะครับก็ไม่อยากให้มีเรื่องที่ มัน ไม่สบายใจนะครับก็ฝากพี่น้องลูกหลานทุกคนวันนี้เรานี้ก็อย่าให้มีเรื่องมีราวกันถ้าหากมีเรื่องมีราว ทางกฎระเบียบของหมู่บ้านเราก็จัดเขาไว้ตามที่พ่อแม่พี่น้องนั้นได้ยอมรับกันว่าถ้าหากว่า ผู้หนึ่งผู้ใด ทำงานนี้ ไม่สามารถดำเนินงานต่อไปได้นะครับก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายในเรื่องของการจัดงานอันนี้นะครับเราก็จงรับทราบกันนะครับก็อย่าให้มีเลยครับเรานะครับบางทีก็อาจจะมีคนมึนเมาบ้างก็ขออภัยกันให้อภัยกันรู้เขารู้เราแล้วพวกเราก็จะอยู่กันสุขสบายและสนุกสนานนะครับวันนี้ก็แสดงดีใจกับทางเจ้าภาพนะครับที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาก็ขอให้ทางเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเฉพาะคุณน้าคุณน้าเขียว คุณน้า วาดวาดแล้วเสียมงคลน้องวีบและญาติญาติและพี่น้องจากระยองวันนี้ก็เดินทางมาไกลก็มาร่วมบุญกุศลกับเราก็ขอให้สนุกสนานกันนะครับก็ขอให้ได้บุญกุศลนี้ กลับไป ให้มีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่เจือนุ่มหมวกเป็นอย่างสูงเลยนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับเรา มาร่วมสนุกสนานกันแล้วก็ขออย่าให้มีเรื่องหรือว่ามีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเลยนะครับ ครับ ต่อไปนี้ก็คงจะให้ ที่จริงแล้วมีท่านผู้มีเกียรติหลายนะครับหลายท่านเลย ไม่ว่าท่านอาจารย์เอกบุญตั้งท่านก็ มาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมสังสรรค์ ในงานอุปสมบทในครั้งนี้ ตลอดจนร้อยตำรวจตรีเหลี่ยมผู้บันคองท่านก็ให้เกียรติมา ร่วมงานนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ทั้งท่านสบตลอยสุขสบายสบตณัฐวุฒิก้อนกลีบอีกหลายท่าน ทางเจ้าภาพก็เกรงใจนะครับเกรงใจผู้ท่านพ่อพี่น้องและท่านผู้มีเกียรติ ที่กำลังรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็กำลังชมผลงานการแสดงของวงดนตรีสมศักดิ์ศรีห้าอย่างสนุกสนานแต่ก็ขัดจังหวะต้องขออภัยนะครับเพื่อให้ทางเจ้าภาพได้ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ แสดงความรู้สึกในการจัดงานครั้งนี้โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทาง จะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก่อนดี
ค่ะเริ่มจากคุณแม่ของพ่อนาคเลยดีกว่านะคะว่าในวันนี้ในการจัดงานในครั้งนี้อย่างที่ ท่านประธานในพิธีได้กล่าวไปนะคะว่ารอเวลามา ยี่สิบ ปีนะคะเพื่อที่จะเห็นวันที่ได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูกชายนะคะมีความรู้สึกอย่างไรในการจัดงานครั้งนี้รวมถึงกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้อย่างหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ
ขอสวัสดีค่ะแขกที่มีเกียรติทุกท่านนะคะทั้งไกลและใกล้นะคะดิฉันขอไม่มีอะไรมากนะคะปลื้มใจและดีใจมากทุกคนที่มาเป็นเกียรติในงานนี้นะคะถ้าการเลี้ยงดูค่ะขาดบกพร่องอะไรนะคะขออภัยให้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ พูดน้อยครับแต่ก็เข้าใจเนาะว่างานนี้เต็มที่ครับ <laughs> เชิญคุณพ่อบ้างเนาะ
ครับ ขอกราบ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับญาติสนิทมิตรสหาย ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาและผู้อยู่เหนือบังคับบัญชา วันนี้ ผมขอกล่าวนิดนึง ผม ใช้ verb ผิดไป ผมใช้ verb to เดา แล้วเมื่อเช้าดันไปซื้อเข็มขัด เลยคาดไม่ถึง ว่า จะมีแขกมีผู้ทรงเกียรติและ พี่น้อง ทุกๆท่าน มา ช่วยงานบุญ ผม ปรับปลื้ม และยินดี ยอมรับ คนบ้านเราหรือคนบ้านอื่นบ้านไกล ทั้งนี้และทั้งนั้นผมกราบขอขอบพระคุณทุกๆท่าน วันนี้ถ้ามีอะไรขาด ตก บกพร่อง ผมขอรับไว้เพียงผู้เดียวณที่นี้ผมขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ ก็เป็นอันที่ว่าเข้าใจเนาะว่าการเตรียมมาครั้งนี้เราอาจจะ คาดไม่ถึงนะพี่น้องมาให้กำลังใจกันนี่แหละครับเป็นเพราะคุณงามความดีของ ทั้งคุณพ่อเขียวคุณแม่สวัสดิ์ก็ดีหรือว่าทั้ง คุณมงคลหรือว่าช่างก๋อยคุณทวี เอี่ยมนิ่มแล้วก็ตลอดจนเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวของคุณพ่อนาค
ค่ะ
ชัยภักดิ์จันมณีก็มาให้กำลังใจมาร่วมแสดงความยินดีกันโอ้โหเป็นที่น่าชื่นใจจริงๆครับ ก็คงจะเป็น
ค่ะและ และในวันนี้นะคะพ่อนาคของเรานะคะก็ จะขอนะคะขอบคุณนะคะในส่วนของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับกรรมใดที่พ่อนาคได้ล่วงเกินกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีหรือมโนกรรมก็ดีท่านพ่อนาคจะได้ขออโหสิกรรมโอกาสนี้เชิญครับ
ครับกราบสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาทางด้านของจังหวัดระยอง และคณะครูอาจารย์ ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณยายคุณตาคุณแม่คุณพ่อคุณนานาและป้าๆทุกคนครับที่วันนี้ได้มีโอกาสจัดงานอุปสมบทให้แก่กับผม และนี่ก็เป็นโอกาสของผม เมื่อมาถึงจุดนี้ ต้องควรรีบตอบแทนของอุปการี และหน้าที่จากนี้ตลอดไป ผมจะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ครับ ก็
เป็นเป็นที่ตื้นตันใจนะคะของทั้งคุณพ่อและคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ เป็นลูกกตัญญู ที่มีความ รับผิดชอบมีความระลึกดีนะที่อยากจะทดแทนพระคุณตั้งแต่คุณตาคุณยาย ญาติพี่น้อง แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ งานนี้คุณน้าบอกว่าเท่าไหร่เต็มที่นะก็ต้องขอขอบคุณคุณแดงนะคุณวาบแล้วก็คุณประทีป
ค่ะไม่อั้นค่ะหลานชายคนเดียวคนแรกของวงตระกูล
เอ่อก็ แสดงว่า รักแล้วก็ เต็มที่นะมีความ รักและผูกพันกันนะครับ คงจะรบกวน พระพี่น้องและท่านผู้มีเกียรติ ที่มา ใช้เวลาในตรงนี้นะครับโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณทางพ่อครัวแม่ครัว ที่ได้ทำอาหารอร่อยๆมาให้พวกเรารับประทาน ต้องขอบคุณทางบริการวนาโต๊ะจีนทางบริการเครื่องเสียงน้องหมูสาวและที่สำคัญที่สุดคือวันนี้สมศักดิ์ศรีห้าครับให้ความสนุกสนาน
ค่ะ
พี่น้อง อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะและหลายๆท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คงอยากจะยืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ
ครับ ครับถ้างานนี้มีความผิดพลาดพลั้งไป ผมสาธิตบริสรกุเมบ้านในสาง
ค่ะดิฉันพิมพ์ชนกเสือหลักร้อยนะคะ
ต้องกราบขออภัยนะครับโอกาสนี้พบกับผมศักดิ์สี่ห้า และความสนุกสนานในด้านหน้าเวทีเชิญเลยครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านเจ้าภาพแล้วก็ท่านอาจารย์ นะเป็นอย่างสูง
เฮ้ย อารับหาของ
ผู้จัดการภาคนะครับให้ประธานคลิปนี้เต้น เดินเจอคนนกนอนสุขใจตั้งแต่มีแฟนใหม่เลื่อนใจลงคอถึงไรเอสอยู่เมืองเพชรบูรณ์ได้ข่าวไปเนื้ออุ่นไปอยู่การเยอะยอทำไรข้าวโพดแล้วเกินไรพอ อกหักนักสิน้อแม่พี่รอคงเปล่า กำนันลำเกียรติจ้า มานะจ๊ะกำนันคนสวยของเรานะจ๊ะ คิดทอดคิดถึงยอดดวงใจตั้งแต่จากบ้านไปไม่เคยได้ข่าวคราวถึงแล้วหรือนายสาวบ้านเรา ถึงแล้วหรือนายบ้านเราถึงคนรักเราก็แค่เคียงคอพอใส่แหวนเพชรหนึ่งเม็ดมาคำใจน้องช้ำที่จริงไม่นวลละอ คนร้อยเอ็ดคนถูกคนเพชรยังแฟนเราเมียนแสนยังแฟนไฟไป จะมีผู้ใดมาเป็นแฟนเราดอ ไปจากบ้านก็สงสารคุณแม่ท่านเฒ่าท่านแก่หากินบ่พอ มีผู้ใดเห็นใจเราดอคนเดียวก็ พอบ่พอ ใจ เอานายสาจ๋า อาผู้จัดการภาคจ๋า คิดถึงยอดดวงใจตั้งแต่จากบ้านไปไม่เคยได้ข่าวคราวถึงแล้วหรือนายสาวบ้านเรา ถึงแล้วหรือนายสาวบ้านเราถึงคนรักเก่าก็เคยเคลียร์คอพอใส่แหวนเพชรหนึ่งเม็ดมาคำให้น้องช้ำดำซะจริงแม่นวลละอ นายสาวก็บ้านเฮา หมูเดียวกันเด้อ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางโซ่ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ไอ้คิดเองเข้ามาเมืองคนขับแท็กซี่ ร้อยเงินแล้วก็เห็นหน้าได้เอาไปใส่แทนอีก ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ระหว่างหลายปีว่าเป็นจังไดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางโซ่ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา ให้โซ่ให้มาให้มั่งให้